เบิร์ดเทคนิคเปิดภาพคู่รูปแรกรับปี 2025 สวีทหวาน แตงโมนิดา ชาวเน็ตซึ้งคิดถึงมาก กลายเป็นประเด็นที่คนในโลกออนไลน์สนใจอีกครั้งสำหรับดาราสาว แตงโมนิดา หลังจากที่ได้จากโลกนี้ไปนานถึง 2 ปีแล้ว จากเหตุการณ์ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งทำให้หลายคนเสียใจ และพากันสืบหาความจริงหนักมาก ต่อมาได้มีกระแสรื้อคดีแตงโมมาสืบสวนอีกครั้ง เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ แฟนๆเลยไม่พลาดมาสนใจและติดตามหนุ่มเบิร์ดเทคนิคหวานใจคนสุดท้ายของแตงโมว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง โดยล่าสุดหนุ่มเบิร์ดได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมโดยเป็นภาพที่ตนถ่ายคู่กับสาวแตงโม เผยรอยยิ้มอันสดใสพร้อมกับห้วงเวลาที่มีความสุข ซึ่งหนุ่มเบิร์ดได้เขียนแคปชั่นให้กับโพสต์ดังกล่าวว่ารูปแรกของปีนี้ รูปคู่ 2025 ตลอดไปนะแตงโม งานนี้ท่ามกลางคนทั้งประเทศที่คิดถึงสาวแตงโม ก็ได้เข้ามากดไลค์รวมถึงคอมเมนต์แสดงความคิดถึงแตงโม และแสดงความห่วงใยกับหนุ่มเบิร์ดเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น รอดูตอนนี้นะ หรือคดีครั้งนี้ขอเลย ขอให้แตงโม ให้ทุกคนรับรู้ว่าใครทำพี่ ตอนนี้คนใจดีช่วยแตงโมอยู่นะ ชอบความรักของพี่มาก รักที่ยังอยู่ แม้ว่ามีเพียงเราที่ยังอยู่เพื่อรักษามันไว้ เป็นต้น